ขั่วพริกทำน้ำพริกมะกอกพี่น้อง อุ้ย ใหม่กระยอมกระแยมแต่เนาะมา เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนพี่น้อง มะกอกนะคะ คนขายเขาบอกว่านี่ไปขอซื้อเข้ามา อันนี้ไปขอซื้อเข้ามาเนาะเขาบอกว่านี่มันเอ่อมะกอกป่านะ ต้นดั้งเดิม พี่ลองดมดูสิ พี่ลองดมดูสิเขาว่างั้นนะพอเราดมดูโอ้หอมมากเลย เอ้ยเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าเออว่ามะกอก ปลูกมะกอกป่าอะไรไม่รู้ เออนี่ เขาให้มาลูกเดียว <laughs> เดี๋ยวตำน้ำพริกเนาะ ดูเนื้อมันนี่ โอ้ จึ๊บไปเจอเม็ดเลย เออละล่ะ เนื้อบ่งามปานใดดอกพี่น้อง แต่หากหอมหอมไหม ของดีของวิเศษเนาะ เอ๊ะ หอมคักนี่เนี่ยนะจมูกอยู่ห่างมากแล้วยังหอมมากเลย อืม เราก็จะป่นใส่ปลาทูแหละ แต่เราจะใส่ ปลากระดี ป่นด้วยเพื่อความหอม เบิ้งพี่น้องละเอียดพอไหม พอละมั้งเนาะ ทั้ง ปลาทูทั้งน้ำปลาร้าเข้มข้น ทั้งปลากระดี พี่น้องเอ้ย กอกลูกหนึ่งในเหมาะสมเลยเนี่ย โอ้ โอ้ยฉุน อืม ว้า หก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  sorry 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 มากินข้าวกับปาริดาเด้ออาหารพร้อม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 นี่คือพระเอกนะคะวันเนี้ย น้ำพริกมะกอก นี่คือนางเอก ต้นหอมดอง ผักกาดดอง แคบหมูไร้มันสอขอนแก่น อืมเป็นลูกๆหลานๆ <laughs> ผักมะระของเรา ของดีมีประโยชน์เนาะ ดีต่อสุขภาพหลายอย่างเป็นพืชสมุนไพรเออ ข้าวเหนียวอย่างดี ของหวาน กล้วยน้ำว้าสวน มา กินเลยกินเลย โอ้ อืม หอม กินมะระก่อนเนาะ กินเลยของดีมีประโยชน์ เพื่อมันช่วยลด น้ำตาลลดความดัน อืม ลูกนี้ไม่ดี ตำหนินิดหน่อย อืม อืม อร่อยมาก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  มากมายโอ้ยดูผักดองไหมกำลังกินไหมพี่น้อง เลยมันมันนิดหนึ่งอืมออกเปรี้ยวอืม กินง่ายนะ ของสอของแก่นอ่ะมันไม่มีตรงที่มันแข็งๆอ่ะ อืม เชียร์เขาหน่อย <laughs> อืม ดูใกล้ๆชัดไหมไม่ชัด ว้าม้วนเลยเนาะอืม ทำโตๆเลย ให้ปาลิดาลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ กล้วยสวนอย่างดี ก็ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชมเนาะขอให้ได้รับความสุขความเพลิดเพลินเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บน้ำพริกมะกอกเห็นไหมทั้งไม่ว่าจะเป็นพริกสดหรือว่าพริกแห้งแต่ว่าพริกแห้งนี่ปาลิดาใส่อัน ปลากระดี ด้วยปลากระดีป่นด้วยเนาะยิ่งหอมแซ่บไหมพี่น้อง อืม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.